สมมติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลย อยากให้ใครรู้อยากไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ
อืม อืมอืม
ต้องต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
เกิดดราม่าขึ้นมาแบบงงๆ สำหรับนางเอกสาว แอฟ ทักษอร หลังโพสต์ภาพเที่ยวญี่ปุ่น ร่วมเฟรมกับทิมพิธา ซึ่งเป็นภาพที่พาลูกสาวของทั้งสองคนไปเล่นสโนว์บอร์ดด้วยกัน แต่กลับมีคนดราม่ามองว่าไม่ให้เกียรติแฟนหนุ่มอย่างนนกุลชานนท์ ทำเอาเจ้าตัวรีบออกมาเคลียร์ มองว่ายิ่งปิดยิ่งไม่ให้เกียรติ และคุยกับแฟนหนุ่มทุกวัน ทุกคนรับรู้และแฮปปี้ ลองไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ
อืมอ่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวน์พร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าก็มีทั้งสองเทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วย แล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่น เออ จริงๆค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะ
อ่า
ทุกอย่างแบบ กระทันหันไปหมดเลยค่ะ จริงๆไม่ได้ plan ที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เพราะว่าก็หยุดไม่กี่วัน
ค่ะ
หยุดหยุดแค่สามสี่วันเองค่ะ ที่แอฟได้หยุด
อืม
เพราะวันที่หกแอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้
อืม
plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าอยากเล่นหิมะ
อ่า
ก็เลยจองแบบทุกอย่างแบบด่วนมากๆ คือถ้าทำไม่ได้ แอฟจองกับคุณแม่ของตรีน้องตรีหดนะคะ
อ่า
ก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะก็ก็โชคดีที่ได้ไป
เออ
เพราะจริงๆช่วงนั้นก็ทำอะไรกระทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
ค่ะก็เลยพาน้องน้อง
คนเยอะ
น้องปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
ใช่ใช่ค่ะก็วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะ
เออ
แล้วปีนี้เขาขอก็เลยอ้าวก็ได้ค่ะ ถึงแม้จะมีเวลาแค่แค่สามสี่วันก็ก็ไป จริงๆอยู่ญี่ปุ่นแค่สามวันเอง
แล้วอ๋อ
สามวันก็เอา
ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไปสี่วันค่ะ ก็อยู่ญี่ปุ่นสามวัน
อืม อ๋อเออ happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยค่ะคนก็ไปเที่ยวหมด
แสดงว่าเป็นปี แสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็
อืมอืม
ก็ก็ปกติอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างน้องปีไปชอบกิจกรรมอะไรที่สุดคะพี่เปีย
จริงๆก็ก็ชอบทุกอย่างค่ะ เพราะว่าสามวันก็อัดแน่นเลยค่ะ ก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่สองไปเล่นไปเอ่อไป สกีรีสอร์ทแล้วก็วันที่สามก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า อ่า อืม
ค่ะ
ทริปนี้ไปกันกี่คนคะ
เห็นว่า ตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณนนท์เจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มันยังไงพี่แอฟทำไมแบบ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแล้วไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะ อาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมาก แล้วก็ไปก็ยังตกใจ ปีใหม่ก็ตกใจแล้ว แต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้น เพราะว่าเป็นช่องเดียวที่ที่ต้องเดินเข้าก็ก็เลยต้องเข้าก็ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
คนก็เลยแซวว่ามา
เราเออก็เลยแบบเออขอโมเมไปหน่อยละกันว่าแบบเอ้ยเป็น moment แบบเออเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็รู้เนอะเขาไม่ได้มารอเรา แต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
อืมอย่างนี้ที่ไปเล่นน่ะคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลย เล่นสกี
อ๋อใช่ค่ะ เล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งครั้งแรกเลยค่ะ
อ่า
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อืมล้มไหมคะตกก็ล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เคย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
อ๋อ
มี
อ่า
มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ
อ่า
เออ
ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
อืมก็คือเล่นกับน้องพีพิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็โชคดีค่ะได้เอ่อได้เจอกับทีมทีม เจแปนมาเซค่ะก็
อืม
เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ
อืม
อืม
ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพี่พิมพ์แต่ว่าน้องพี่พิมพ์เขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ
อืม
อืม
ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
คุณปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่พี่ทิมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงคะพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะ
อ่า
แต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
อ่าว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ได้แบบ <laughs> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันเลย
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้น
ไปเจอกันที่ลานสกี
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่บังเอิญขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเหรอเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
พี่แอฟตอนแรกเห็นไหมคะว่ามันมีดราม่ากับคลิปที่พี่แอฟลงไปอะค่ะ
แต่มีคนเสียดาย
ที่เห็นเทคนิค
เห็นค่ะเห็นค่ะ แอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
พี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับคนที่
แอปรับรู้หมด
คนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
ที่เขาเขานั่งกิน
อืม
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
มันรู้สึกไงบ้างคะพี่
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะ ก็
อืม
จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ อืมแล้วก็ก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้ เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะ แอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
ขยับ
ก็ก็คือเราเราทุกคน จะจะพูดว่าไงดีคะ เราทุกคน happy ดีค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้นคิดไปเอง
ไม่ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือ
อืม
คือโดยเฉพาะปีใหม่แล้ว อยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ แต่แต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะ คือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วง ซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่ายังไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกัน แล้วแอฟรู้สึกว่า ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดี แล้วก็ เอ่อแอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้บอกกล่าว หรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะต้อง มีอะไรข้างหลัง สมมุติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลย อย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
อืมพี่อยากพูดว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนหนึงจะทำ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างขอให้ ขอให้เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ที่เชื่อใจแอฟค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบอืม
<laughs> ทำไมทำไมถึงป่วยเหรอ
คน
เออ
ก็
เกาหลีเขาเขามีมางอแงไหมคะเออว่าป่วยยังไง
อ่อนอ่อนไหวง่ายหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจแต่แต่ก็อาจจะคือถ้าคิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศมั้งคะค่ะ
อื ม
เราเสียดายไหมครับปกติเราเป็นพ่อเป็นคนส่งยาให้
อืมก็หนาว
เขาอยู่ไกลเราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วย
เออเขาเขาอยู่ไกลไปนิดนึง
ป่วยเราอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอฟ
ยอดอ้อน
ใช้ศัพท์
ยาใจยาใจ
ใช้ศัพท์
แปลว่าอะไรยาใจ
มันยังศัพท์อะไรเนี่ย
ยาปกติไม่ได้อะต้องยาใจ
เออปกติ
ก็คือส่งยามันส่งไปไม่ได้ไงเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ยอืม
ก็ปกติพี่แอฟต้องเออเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาอยู่ไกลมันต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
ส่งไปหรือยังคะ
เออ
ค่ะ
ส่งไปยังคะพี่แอฟยาใจนะคะ
คิดอยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรค่ะ
อ่า
อุ๊ย คอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เออเวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหม
เออ ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะอ่านตอนไหน
อ่านแล้วส่งทางบ้าน
เออ
อ่านแล้วเหรอ
แอปก็ยังไม่ได้อ่านเลยอะ
เออ อ่านให้แล้วอ่านว่าเออเขา
อ่านให้แล้ว
อ๋อ
อ้อนเนาะเออเขาอยู่ไกลเขาอ้อนไหม
อ้อนดิ
นี่นนงงนะนนไม่ได้
มีไหมคะคนคนป่วยมีงอแงมีอ้อนไหม
ก็ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะแต่ว่าก็ก็เป็นห่วงค่ะ
อืม
ค่ะ เราคุยกันทุกวันค่ะ ก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟหันไปทางนู้น
ไม่ไม่ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหัน ไม่ไม่หลงกล
เอาเป็นว่าสาวแอฟก็พร้อมตอบทุกคำถาม แถมยังบอกอีกว่าถ้าข้องใจก็ถามได้เลย เข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงและขอบคุณมาก